ขนาดเลย โอ้ง่ายๆคือตอนต้นคลิปนี่คือซิล่นตะการแล้วล่ะ นะครับอุ่นหนักขนาดเลยพี่น้องเว้ย เหมือนเหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยทุกคน โอ้ยเพื่อนๆสุดๆกันมันเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมเมื่อนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ผมมาอยู่กลางป่าแล้วก็มากับฝนก็เปียกกลางทางพี่น้องเปียกหมดเลยอันนี้ก็เศร้าแน่แล้วจังหน่อยแล้วก็เริ่มเก็บเห็ดกันเลยครับผมอันนี้ก็ลุยมาแล้วไปไปเบิ้งครับอันนี้ก็ เอาเลยเนาะพี่น้องเปิดเลยครับ เอาน้ำใช้น้ำเลิกก่อนพี่น้องอย่าได้ก็ต้องเอาให้เจอบานต้องเอาก่อนคันเจอ ตายแล้ว พี่น้องครับ ขึ้นลานมันแตกไปเลย อ่อนๆด้วยครับผมเนี่ย อ่อนๆอยู่เลย พี่น้อง โอ้ยพี่น้องสองดอกเลยมาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ลึกขนาด พี่น้องเอ้ย โอ้น้อยพี่น้อง โอ้พี่น้องก็บ่น้อยดินี่ นี่ครับผม ปาดเห็ดปวกก็พี่น้องโอ้ขึ้นหลายขนาดมันแก่แล้วพี่น้องเอาบ่นี่ ปาดพี่น้องขึ้นหมดเลยแม่ โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผุนแม่นมั้ยครับผมนี่ พุ่นครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกโอ้แม่นหมดเลย นี่ ครับผมนี่ แก่หมดเลยพี่น้องเอาบ่นี่เป็นมันเหลืออันตูมจักโมงจักอันพี่น้อง นี่อันตูมสามสี่อันนะพี่น้องอันตูม โอเคครับผม ฮัดพี่น้อง ครับขนาดเลย โอ้พี่น้อง เลิกขนาด โอ้ยุง ไอ้ขนาดพี่น้องมันบานเหมือน เอาแต่ดอกง่ายๆดอกน้อยบ่ต้องเอา <laughs> พี่น้อง อุ้ยพี่น้อง พันบาทนี่บ่คือพี่น้องเอาซ้ำมีพี่น้องเด้อตอนนั้นบ่เอาเด้อ อันนั้นบ่เอาเด้อครับผม หลายอยู่ เอาแค่นี้ก่อน โอ้ คักขนาดครับผม นี่ครับผมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพูนเป็นแถวแล้วครับผม พูนนะเป็นอันใหญ่ๆพี่น้องพี่ พาดใหญ่ขนาดพี่ฟังนี่ว่าซ้ายมือพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยพี่ ครับผมนี่บักใหญ่เลยครับผม พี่พี่ พูนนะใหญ่เลยมีแต่ใหญ่พูนครับโอ้พูนนี่ ปาดมองนี่มีแต่บิ๊กๆเลยครับผมโอ้เก็บสิครับรออะไร นี่ครับผม โอ้พี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยครับผม โอ้ โอ้พี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไงกันนะครับผม พี่น้องเอ้ย ไงขนาด อู้พี่น้อง ว่าดอกนี้มันหักพี่น้องเสียดายมัน เสียดายมันเนาะ ป้าพี่น้อง สิบดอกก็เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องยี่สิบวัน โอ้พี่น้องเอ้ย ขึ้นข้างหินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ มันขึ้นยังไงพี่น้องเนี่ย แทงไปถึงหินเลย โอ้ย โอ้ นี่ครับกาบที่เขาเอาเอาดอกบานครับ ถ้าพับสำเร็จกระซ่ามันก็จะเต็มตะกร้าไว้ กันเข้ามาครับไม่ต้องเอาดอกบานกันเลยครับผมนี่เต็มเลยครับผมนี่ไม่ได้เก็บเอาได้ครับผมเจอลายเลยเด้ เบิ่งแล้วคิดผิดเอาดอกบานเอาแต่ดอกตุ่มมีดีกว่าผม มันเต็มไว้ครับดอกอันนี้เมื่อกี้สิบดอกสิบกว่าดอกก็ไป เมื่อหลายเลยดอกเบิ่งง่ายพี่นะครับ โอ้ พี่น้อง เสียเวลา อันนี้น้อยพูด เอาไว้บ่พี่น้อง แทงเข้าไป งามขนาด โอเคผมมาจ้างมาเจอดอก ไข่พี่น้องไข่ร้ายขนาดในมองพี่น้อง สิบกว่าฟองเลยมั้งนี่แม่มดพี่น้องพุ่นนะ นี่ครับนี่ แม่มดครับผมนี่ ร้ายขนาดพี่น้องพุ่นทางพุ่นแม่นมดเลย มีแต่ไข่พี่น้องมาเก็บพี่น้องมามา บนหน้าเก็บดอกบานเขาเลยพี่น้องเอ้ย อู้แทงผิดพี่น้อง โอ้พี่น้อง พี่น้องมันขึ้นข้างหินนั่นเลย อู้พี่น้อง อืม มีหักกับต้นไม้ ปูดพี่น้องเอ้ย พูดพี่น้อง โอ้ พี่น้อง แฟดแฟด <laughs> มือดำปื้อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่อย่างว่าดอกนี้วะ ออกบ่ได้พี่น้อง มันอยู่จังใดนะพี่น้อง มันก็อยู่ได้วะ โอ้ยออกมาแล้ว เบียนแต่แต่ โอ้ ลึกครับผม อ๋อ พี่น้องอีกดอกหนึ่งข้างหน้าพี่น้อง นี่บนนี้ครับบนนี้ครับนี่ครับ ทำเวลาพี่น้อง คนเก็บหลาย โอ้พี่น้อง โอ้ โหแตก โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียฟอร์มหมด <laughs> พอดอันนี้พี่น้องอยู่ในหูพอดีเลย โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง อือหือ พี่น้อง หงายทองแต่ว่า หงายทองมันหงายเด้อหัวเราะคำกึ่งนะครับผม นี่ครับไข่ไข่โอ้พี่น้อง สามเลยพี่น้องสามเลย อุ้ยนี่ พี่น้อง สามอันครับผม โอ้พี่น้อง โอ้ยไข่พี่น้องอยู่บนอีกอันหนึ่งพี่น้อง แม่งเจาะพี่น้อง ปาดพี่น้อง ดอกนี้เป็นไงเนี่ยพูดพี่ดอกสองสามดอกสี่ดอกห้าดอกโอ้มองอยู่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยดอกตุ่มๆปาดพี่น้องเก็บไปเก็บ หงายทองปะล่ะ ถ้าหงายมันก็ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย เมืองเห็ด โอ้โห นี่ครับหมูนี่สีดอกเลย นี่ครับ นี่ โอ้โห ปาดพี่น้องเอ้ยหลายขนาดเลยพี่ อันนี้ชันแห้งพี่น้อง กล้องบถนัดกลางกล้องบถนัด ปาดพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องคู่กันเลย โอเคผม ปาดตัวอันหนึ่งพี่น้องปุ่นขาวๆปุ่น อันนี้พี่น้องพี่ มันชันพี่น้องมันชัน โอ้ พี่น้องมันเด็ดแต่ตุ้มๆ โอ้หนาวว่ะพี่น้อง ฝนตกหลาย บู นาเล็กพริกขี้หนูพี่น้อง <laughs> เล็กเกิน โอ้พี่น้องเอ้ย พ่อสิอิ่มอยู่ซ้ำนี่ อุ้ย มันเป็นดอกหนึ่งพี่น้อง ซ้ำ หินมันอยู่ได้หินวะ <laughs> อยู่ไม่ได้หินพี่น้องอยู่ได้ยังไง พี่น้องละงงหน่อย เชื่ออันบานนั้นหน่อยหน่อย พี่น้อง มันขึ้นได้ยังไงมึง โอ้ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ดอกน้อยๆเนี่ยบนยอดดอย นี่ครับผม ใต้ใบไม้นี่ ไข่น้อยพี่น้อง โอ้ย มีไข่ครับผม นี่พี่น้อง ไข่น้อย นี่ครับ บัวใหญ่นะครับผม วิ่งเนาะ ฝุ่นมันไหลครับผม โอ้ดอกเห็ดเห็ดหน่อยพี่น้อง โอ้ โอ้ งามอยู่เด้อนี่ พี่น้อง กระตาไว้ถึงถึง พี่น้อง มันจะหินอยู่ใดเดียว โอ้ พี่น้องสะอาดเลย ดอกนึงพี่น้องดอกน้อย โอ้ ข้างเทิงอีกดอกนึงสองดอกพี่น้องข้างเทิงบนน่ะเหลืองๆนี่ น่าฮักขนาดพี่น้อง น้อยนึง ดินติดพี่น้องโอ้ย โอ้ <laughs> โอเคครับผม เอาซ้ำนี้นะครับผม บิมบิมเลยเนี่ย แต่ดอกมันน้อยพี่น้องท่านดอกง่ายๆคือตอนต้นคลิปนี่ซื้อซิล่นตะกร้าแล้วล่ะ นะครับอุ่นหนักขนาดเลยพี่น้องเว้ย ดอกน้อยแต่หนักเด้อ เล็กแต่จิ๋วเข้ามาเนาะ ได้หลายครับผมพี่น้องนี่ เต็มกระตาเลยเก่าเนาะ ครับผม นี่ก็ ว่าจะให้ล้นๆจังหน่อยก็บ่ไหวพี่น้องมาหาบ่พอมันเมื่อยลายพี่น้องสวยแล้วหิวเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าใส่ซ้ำนี่โอ้ไม่เล่นๆพี่น้องเอ้ยย่างจนเมื่อยนะพี่น้อง โอเคครับผม โอเคครับผมนี่ก็ได้นี่เนาะ นี่ครับ หนักคือกันเอา สามกิโลได้อยู่ โอเคครับผม <laughs> จะได้ ขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมแหละกด subscribe ให้ครับผม และ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะที่ให้กำลังใจครับเลยมากครับผมแล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมว่าประมาณว่าผมจะแก้ตัวไหมแล้วผมให้จะให้ไลฟ์กว่านี้อยู่จะแก้ตัวมาอยู่ครับแต่ว่าคันว่าไปเร็วในเรื่องจริงพี่น้องตอนนี้ประมาณสี่โมงเช้าเนาะแล้วก็ช่วงนี้เรากลับบ้านเห็นเห็นมาเริ่มขึ้นใหม่นี่ผมปิดคลิปเห็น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 พี่น้องนี่ครับผม นี่นะครับนี่เห็นนะครับผม คนคนเขาเก็บไปห้อยเก็บไปเมื่อเช้าเห็นป่ะเนี่ยอันนี้มันขึ้นมาอีกหมายถึงว่าถ้าเราเก็บตอนบ่ายก็ได้อีก กันเขามาเก็บมาอีกก็ได้พี่น้องมันขึ้นเรื่อยๆ พอเก็บตอนเช้าตอนบ่ายมันก็ขึ้นอีกคือเก่า ถ้าถ้าไว้ตอนตอนเช้ามื้ออื่นมันสิบานโอเคเนาะจะได้ก็ ขอบคุณอะไรครับครับผม <laughs> เมื่อยละโอ้พี่โอถึกครับสวัสดีครับผมฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ